ช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือสองค่ะ วันนี้อยู่กับ TOYOTA CAMRY 2.5 HV ปี 2021 วันจันทร์ไวมากเลย วันจันทร์แล้วแล้วก็เป็นวันที่มีความหวังมากๆค่ะ เพราะว่าตรงกับวันที่ 16 นะคะ <laughs> โอเค กลับมาเข้าเรื่องตอนนี้ TOYOTA CAMRY เข้าใหม่เยอะมาก พี่ๆกำลังมองหารุ่นไหนอยู่เช็คที่กุ๊กกิ๊กได้นะคะ อยากดู 2.0 2.5 HV 2.5 เบนซิน แล้วก็ตอนนี้เข้ามาใหม่เป็น 2.5 Sport ค่ะ แล้วก็ 2.5 Premium มีหลายคันเลยนะคะ เผื่อใครแบบตามหาไว้ใช้งานปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ที่นี่ไม่มีรถต่ำกว่าปี 18 นะ ตอนนี้ Camry จะเป็นปี 20 21 แล้วก็สูงสุด 23 โอเค เรามาที่คันนี้กันเนาะ คันนี้เป็น 2.5 HV ปี 2021 ค่ะ มาดูกันว่าน่าใช้ยังไงเลยค่ะ ตอนแรกไม่มีแดด แต่ตอนนี้แดดแรงมากเลย <laughs> เช่นเคยนะคะ พาชมโดยรวมรอบคันรถยังไม่ได้เก็บปรับสภาพ แต่มีตรวจเกรดให้แล้ว สังเกตตอนนี้นะ ถ้ามีตรวจเกรดจะมีปุ่มเขียวๆติดอยู่เป็นสติกเกอร์ด้านบนนะคะ แปลว่ารถผ่านการตรวจเกรดมาแล้วค่ะ พามามีช่างพามาดูด้วยได้ มี inspector มาตรวจได้นะคะ ที่เพชรเกษม 77 ค่ะ มาโดยรวมรอบคันเช่นเคยเนาะ ทวนรุ่นอีกรอบ 2.5 HV ปี 2021 ไมล์ 77,925 กิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ 919,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ซื้อสดไม่มี VAT ค่ะ คันนี้ก็จัดว่าสวยเพราะว่าไม่ตกเกรดเลยนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะ ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถสีบรอนซ์ค่ะ สีขาวมีบ้าง สีดำก็มีบ้าง แต่เยอะสุดจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ อยากขายจังเลยสีนี้ เพราะว่าสีขาวกับสีดำเขาก็ขายดีอยู่แล้วนะ ส่วนคันนี้ก็ลองลงมา แต่ว่าหนูมีสีนี้เยอะ <laughs> ไฮบริดค่ะ โดยรวมรอบคันเช่นเคย มีรอยนิดๆหน่อยๆจากการใช้งานนะ อย่างเงี้ย มีเบียด น้องเก็บปรับสภาพให้เนาะ ให้ชมสภาพโดยรวมค่ะว่า น่าเข้ามาดูไหม สนใจไหม อะไรประมาณนี้นะ รถเดิมทุกคันอยู่แล้วค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะคะ เพราะว่าคัดเกรดให้ก่อนอย่างที่แจ้งไป อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ แล้วก็ส่วนใหญ่รถรุ่นนี้ก็อย่างที่น้องบอกนะคะ เป็นรถไซส์ผู้บริหารนะคะ ก็จะใหม่มากภายในไม่โทรมนะ นี่ยังไม่ได้เก็บปรับสภาพยังแบบยังกริบเลย แล้วก็ไฮไลท์ของ 2.5 HV คือเขาจะมีสลูปค่ะ แบบนี้
Wow.
สวยเนาะ คันนี้ไม่มีรอยเลย หมายถึงเบาะแล้วห้องโดยสารนะ คือกริบจริงๆค่ะ ทุกคันที่เป็น Camry นะ บางทีบางคันข้างนอกอาจจะมีรอยเยอะบ้าง แต่ว่าข้างในก็คือกริบเหมือนกัน สะอาดทุกคันทั้งๆที่ยังไม่สปา ดูสิ สวยอะ แล้วเบาะข้างหลังตึงทุกเบาะนะคะ ไม่มีขาดเลย พร้อมใช้งานเลยนะ ไปไวหน่อยนะคะ เพราะว่าคุ้นหูคุ้นตาอยู่แล้วที่นี่ รถ TOYOTA CAMRY เยอะมาก ข้อดีที่เข้ามาดูที่นี่ก็คือลูกค้าจะได้เปรียบได้เขาเรียกอะไร เปรียบเทียบหลายๆคันนะคะ สามารถเลือกได้นะ ชอบคันไหนกว่ากัน บางทีดูคันนี้ หมายถึงว่าเคยเห็นน้องรีวิวคันนี้ แต่พอมาที่นี่อาจจะมีคันอื่นที่ชอบกว่าอะไรอย่างเงี้ย แจ้งน้องได้ 2.2.0 เยอะ ลองลงมา 2.5 HV ค่ะ 2.5 Sport เพิ่งเข้ามานะ แล้วก็มี 2.5 Premium ปี 23 ด้วย เข้ามาล่าสุดเลย ท้ายเดิม ท้ายเดิม รถมีไฟล์ประวัตินะคะ ลูกค้าขอหนูได้ นี่ ท้ายเดิมนะคะ คันนี้ สวย สปาส่งมอบได้เลยนะหนูว่า หรือท่านถ้าพี่ๆไม่โอเคจุดไหนก็สามารถบอกให้น้องเก็บรายละเอียดให้ได้ ดูสิ อย่างเงี้ย แล้วถ้ามาที่หนูเพชรเกษม77นะคะ พี่ๆเอารถขึ้นห้อยดูได้ด้วยนะ เอารถขึ้นห้อยให้ได้คันนี้ใหม่เนาะ ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆจะบอกว่าไม่มีรอยเลยมันไม่ใช่เพราะว่ามันผ่านการใช้งานนะคะ ก็คือไมล์อยู่ที่ 77,000มันก็ต้องมีร่องรอยจากการใช้บ้างแหละเนาะแต่ถึงว่ามันสวยเลยนะ ก็ปกติไม่ได้แบบมีแผลแรงอะไรอย่างเงี้ย ดูน็อตสิความสวยเดิม หนูไม่ได้รับซื้อรถเข้านะคะ แต่หนูมีบริการตีเทิร์นให้ลูกค้าได้ เช็คราคากับน้องได้แต่แค่ว่าหนูไม่ได้ขายรถที่ซื้อเข้าเท่านั้นเอง เพราะว่ารถที่หนูส่วนใหญ่จะเป็นรถของบริษัทหมดทุกคันค่ะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้ประวัติ สามารถการันตีได้นะคะ มีรอยจากการโดยสารเยอะสุดก็ฝั่งคนขับค่ะ อันนี้ก็ปกติเนาะ ไมล์ 77,926 กิโล จอ touch screen ได้ มาพร้อม Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้ แล้วก็กระจกตัดแสงออโต้ ตรงนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็คือไฮไลท์ก็อย่างที่น้องบอกไปมันมีสลูปด้วยสำหรับ 2.5 HV นะคะ ไปดูเครื่องเนาะ โอเค แล้วคันนี้พวงมาลัยสวยด้วยนะ สวยกริบเลยอะสวยแบบสวย ความปลอดภัยคือครบอยู่แล้วสำหรับ Camry นะคะ เพราะว่า Camry ก็จะมี Blind Spot นะคะ ที่เป็นตัวเตือนจุดอับสายตา มี Cruise Control มีนี่รุ่นนี้มีนี่ด้วย Paddle Shift สำหรับ Toyota Camry สะดวกเนาะ แล้วก็หนูชอบมากห้องโดยสาร เขาเรียกอะไรนะ ห้องเครื่องของรถรุ่นนี้เขาก็จะเป็นค้ำโช้คเนาะ ถ้าเทียบกับตัว Accord ก็เป็นเหมือนกัน เพราะว่าจัดอยู่ในกลุ่ม segment เดียวกันนะคะ นี่ค้ำโช้คแบบนี้เลย สวยมาก ฝากระโปรง คานหน้า ถ้าเป็น B ส่วนใหญ่ก็จะทำสีฝากระโปรงนะคะ แต่ว่าเราใช้ฝากระโปรงเดิม รับรองว่าไม่มีชนหนักค่ะ เพราะว่าเวลาดูความอุบัติเหตุเขาก็ต้องดูคานหน้าดูแก้มนะ ดูนี่ดู ตัวถังที่มันเป็นเขาเรียกอะไรตรงนี้หนูก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าหนูเห็นเวลาดูต้องดูด้วยนะคะ หนูดูไม่เก่งแต่ว่าหนูดูจากประวัตินะอย่างเงี้ยมันต้องมีไขมีถอดมีถ้าโดนแก้มซ้ายแก้มขวามันก็จะต้องมีรอยบอกนะคะ เพราะว่าถ้าทำสีจริงๆอะหนูก็จะใช้ฝากระโปรงเดิมแทบทุกคันอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าชนก็บอกชนเลยค่ะ มันจะมีประวัติแจ้งนะคะ โอเค คันนี้สวยไม่ตกเกรดอยากได้รายละเอียดทักมาได้เลยนะคะ
ไปไวกันนิดนึงนะคะ ก็ถ้าอยากได้รายละเอียดคันนี้ก็เช่นเคยทักมาหาน้องได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนหน้าโปรไฟล์หรือว่าสายด่วนโทรที่เบอร์ 0824131991 กุ๊กกิ๊กฝากติดตามด้วยนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนเม้นหาน้องได้ อยากได้ไฟล์ประวัติคันไหนก็แจ้งน้องได้นะคะ ในสต็อกน้องมีให้เลือกมากกว่า 300 คันเลย วันนี้กุ๊กกิ๊กไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย